สวัสดีค่ะ หลายๆคนคงประสบปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวใช่ไหมคะ และบางคนก็มีปัญหาสุขภาพ วันนี้เราจะมาพูดถึงกระเทียมค่ะ ว่ากินยังไงให้น้ำหนักตัวเราลดได้ กระเทียมมีรสเผ็ดร้อน สามารถนำมาเป็นเครื่องปรุงในอาหาร แต่งกลิ่นหอมช่วยดับคาวของเนื้อสัตว์ แล้วก็สามารถรับประทานสดๆได้ ทำให้เจริญอาหาร กระเทียมมีสรรพคุณก็คือ ในกระเทียมมีสารอะลิซิน และสควาดินีน มีสรรพคุณช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอล และทำลายไขมันที่เกาะติดอยู่กับผนังภายในหลอดเลือด บำรุงหัวใจ ป้องกันเลือดแข็งตัว กระเทียมมีสารอาหารหลายชนิด รวมทั้งวิตามินรวม ช่วยบำรุงระบบประสาท บำรุงเนื้อเยื่อ บำรุงกล้ามเนื้อให้แข็งแรง มีวิตามิน เอ ช่วยบำรุงสายตา วิตามินซี ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ภูมิคุ้มกันของร่างกาย มีแคลเซียมช่วยบำรุงกระดูกและฟัน ช่วยกระชับผิวพรรณให้เต่งตึง ในกระเทียมมีสารโพแทสเซียม แคลเซียม แมกนีเซียม ซึ่งมีสรรพคุณช่วยต้านไวรัส ป้องกันหวัด และลดการติดเชื้อ กระเทียมช่วยขับลมในลำไส้ ช่วยย่อยอาหาร แก้ไอ ขับเสมหะ และถ้าหากเรานำกระเทียมมาปอกเปลือก แล้วก็เอาเนื้อกระเทียมมาขยี้ให้มีน้ำออกมา ก็สามารถเอามาทาผิวที่เป็นกลากเกลื้อนได้ค่ะ และเนื้อกระเทียมขาวๆภายใต้เปลือกนี่แหละค่ะ ที่เมื่อเรารับประทานสดๆ ก็จะสามารถช่วยลดความอ้วนได้ค่ะ โดยรับประทานกระเทียมสด ห้ากลีบค่ะ สามครั้งหลังอาหาร หรือจะรับประทานพร้อมอาหารก็ได้ค่ะ อย่างน้อยควรรับประทานสัปดาห์ละ สามครั้งนะคะ แต่ก็มีข้อควรระวังก็คือ ไม่ควรจะรับประทานกระเทียมสดขณะท้องว่างค่ะ เพราะว่าอาจจะก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อกระเพาะอาหาร และสำหรับผู้ที่กำลังจะเข้ารับการผ่าตัด ก็ไม่ควรรับประทานกระเทียมนะคะ เพราะว่าจะทำให้เลือดหยุดไหลช้า และเลือดออกง่าย และผู้ที่เป็นโรคกระเพาะก็ไม่ควรรับประทานกระเทียมค่ะ และถ้าหากอยากให้กระเทียมมีประสิทธิภาพในการรักษาโรคอ้วนแล้วก็ต้องรับประทานสดๆนะคะ เพราะถ้าหากผ่านความร้อนแล้วคุณค่าอาหารก็จะลดลงค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่สมบูรณ์แข็งแรงค่ะ ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ โปรดกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ